หลายคนคงพบปัญหา น้ำไหลไม่แรงใช่ไหมคะ วันนี้มานำเสนอ เครื่องมือง่ายๆที่สามารถทำเองได้ที่บ้านนะคะ โดยชออ้นณบางม้า อ่ะ เรามาดูกัน เครื่องนี้นะครับ นี่เลยค่ะ เครื่องนี้เรียนรู้มาจาก YouTube นะคะ เป็นเครื่องที่มีชื่อว่า Airware ซึ่งทำมาจากท่อ พี วี ซี นะคะ ประโยชน์ของมันคือ ช่วย แก้ปัญหาอากาศที่มีอยู่ในท่อน้ำ ปกติในท่อสายยางเนี่ยนะคะ สายยางที่บ้านมันจะมี นอกจากน้ำไหลมาแล้ว มันยังจะมีอากาศอยู่ในนี้ด้วย สังเกตไหมคะ พอเราติดเครื่อง Airware ปั๊บ ท่อมันจะแน่นมาก มีอากาศอยู่ในนี้ มีแรงดันอยู่นี้ ลดอากาศนะคะ ทำให้ เดี๋ยวดูนะคะ น้ำมันแรงมากเลย เปิดให้ดู นี่ พุ่งไกลมาก นี่ เห็นไหมคะ แรงมาก แรงมากเลย ไกลมาก ไกลอย่างนี้เลย เห็นไหม สามารถพ่นได้ไกลมากเลย เห็นไหมคะ ปกติน้ำจะไม่ค่อยแรงเนี่ย พ่นไกลม้วนโด่งไปนู่นเลย เห็นไหมคะ นู่นนะ นี่คือประโยชน์ของเครื่อง Airware ซึ่งทำเองง่ายๆที่บ้านได้เลยนะคะ อันนี้ทำเองง่ายๆ งานช่างโดยมอชาตรี ชออ้นณบางม้าค่ะ เห็นไหมคะ แรงมากเลย